วิ่งทำงานทำงานหาเงินหาเงินหาเงินเก็บเงินเก็บเงินเก็บเงิน
อืม อืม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 
พอมีเงินเอาแก่ซะแล้วเราควรมีการบริหารชีวิตยังไงให้เหมาะสมครับอาจารย์คะ
โอ้ ชีวิตมีความหวังวิ่งคว้าหาเงินสุดท้ายปลายทางชีวิตมีเงินแต่ไปไหนล่ะเงินไม่มีประโยชน์แต่แล้วที่วิ่งหามานะตกลงว่าจะไปใช้อะไรการบริหารชีวิตเกี่ยวข้องกับเงินเงินทองทองก็เป็นเรื่องที่ควรบริหารนะนะถ้าใครไม่มีเงินก็คงไม่สุขแน่ถ้ามีเงินก็ไม่ได้แคร์ทุกข์ทั้งหลายมีเงินซื้ออะไรก็ได้คล้ายหนังสือปลาทูแม่กลอง แม้ว่าบั้นปลายชีวิตแม้ว่าเรามีมากเนี่ยไม่รู้จะไปใช้อะไรอย่างน้อยไอ้สิ่งที่เราได้มานะหามานะก็ต้องบริหารให้เป็นทางหลักพุทธศาสนาท่านได้ผูกคำในการบริหารเงินเอาไว้ดังนี้ว่าฝากออมสินฝังดินไว้ใช้หนี้เก่าให้เขากู้ทิ้งทวงเหวเพราะนั้นหลักในการบริหารทรัพย์ก็เขาก็สอนให้บริหารแบบนี้นะไม่ใช่ว่าหาไปแล้วไม่รู้จะไปใช้อะไรหมดแรงแล้วนะก็บริหารนั้นมาถูกสัดถูกส่วนเงินที่หาหาได้นะจะได้เป็นประโยชน์กับตัวเราในภพนี้กับชีวิตในโลกใหม่ของเราในเบื้องหน้านะเจริญพร
สาธุ
ฝากออมสินฝังดินไว้ใช้หนี้เก่าให้เขากู้ทิ้งทวงเหว